รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวทั่วไทยกันนะครับซึ่งสัปดาห์นี้แน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร กิจกรรมสนุกๆและที่พักก็รอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้บอมนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันก่อนอื่นเลยวันนี้นะครับวันตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนทุกคนเลยนะครับใครที่ยังเป็นเด็กอยู่อย่าลืมนะครับได้แต๊ะเอียมาแล้วเก็บไว้ด้วยเผื่อเราต้องใช้เงินในวันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยังไงวันนี้นะครับบอมก็ยังเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารและที่พักรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ ที่แรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตัวของอินเลยานะครับชื่อว่าอินทาคาเฟ่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับเชฟโจแล้วนะครับสวัสดีครับเชฟโจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวให้เชฟโจเล่าถึงคอนเซปต์ของคาเฟ่นี้หน่อยละกันครับ
ครับผมคอนเซ็ปต์ของคาเฟ่ของเราคือเป็นกลุ่มชนกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
ที่อยู่รอบๆทะเลสาบครับชื่อของกลุ่มชนเนี้ยคืออินทาครับ
อือฮึ
เป็นกลุ่มชนของอินเลยา
ครับ
เป็นอินทาคาเฟ่ครับ
อ๋อหมายถึงพนักงานเนี่ยคืออินทา
ใช่แล้ว ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราให้เชฟโจเนี่ยพูดถึงเมนูอาหารก่อนละกัน
อ่าฮะครับผม
เริ่มจากข้างหน้าของเราก่อนละกัน3เมนูนี้ครับเชฟ
ของเรานี่ที่เลือกมานี่คือเป็นเมนูขายดี ทุกวันทุกวันเลยใช่ครับใช่ครับจะต้องทุกคนที่มานี่จะต้องสั่งตัวนี้
signature ทุกวันเลย ครับ
ทั้งนั้นเลยครับเริ่มจากตัวสลัดก่อนครับสลัด
ทั้งนั้นเลยนะ สลัดนี่
ใช่ครับเป็นผักสลัดของเราและเป็น
ครับ
เมลอนของเราด้วย
อือหือ
ใช่ครับแล้วก็จะผสมผสานเป็นมีเต้าหู้ครับ
ครับ
ใช่เป็นโปรตีนแล้วก็กินคู่กับน้ำสลัดอันนี้เป็นเมนู เมลอนสลัดเลยครับ
เมลอนสลัดไปเลยโอ้โหและจานใหญ่มากคุณผู้ชมมาที่เมนูถัดมานะครับเป็น
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
เรียกว่าเป็น toast ได้ไหม
เป็น toast ครับ
เชฟ ครับ
toast อันนี้จะเป็นอะโวคาโด toast ครับเป็นแซลมอนรมควันครับใช่แล้วส่วนซอสด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นซอสเห็ดครับแต่ว่าเราเพิ่มทรัฟเฟิลเข้าไปด้วยก็จะมีกลิ่นหอม
อ๋อ ครับ อืม อ๋อเพิ่ม
ของทรัฟเฟิลขึ้นมาด้วยครับใช่
อ๋อนี่ให้เนื้อข้างบนเนี่ยเป็นไข่ซึ่งใหญ่มากเยอะมากแล้วก็ตัวแซลมอนรมควันด้วยอ่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับอ่ะถัดมาเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ถัดมาเลยตัวนี้จะเป็นของกินเล่นครับเป็น quesadilla ครับแต่ว่า quesadilla ของเราจะมีไส้เป็นผักโขม
อืม ครับ อือหือ
อบชีสครับ
ครับ
ครับผมก็ตัวนี้ก็
เคซิเดีย
ใช่ครับ quesadilla ก็ตัวนี้ก็จะ คนก็จะสั่งเยอะเหมือนกันตัวนี้ก็ไม่แพ้กับสลัดและตัวอื่นเลย
อืม ครับเด็กๆชอบทานไหม
ชอบครับชอบมาก
ผมว่าเหมาะมากนะเอาจริงคุณผู้ชมใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมด3เมนูนี้จริงๆคือมีอีกหลากหลายเมนูเลย
เยอะเลยครับ
ที่เป็น เหมือนเป็นอาหารคาวอาหารทานเล่น
ใช่ครับอาหารไทยก็มีครับนี่ใช่ครับ
อาหารไทยก็มีเหมือนกัน ถัดจากเมนูอาหารหนักๆไปแล้วมาที่เมนูรองกันบ้างดีกว่าขนมอย่างเช่นครัวซองตรงนี้
ครับ ขนม ตัวนี้จะเป็นของคาวอยู่ครับ
อ๋อยังเป็นของคาวอยู่เอาโอเค
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับกินกับครัวซอง
อ๋อซุปเห็ดทรัฟเฟิลทานกับครัวซองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มีวิธีการทานแนะนำไหมเชฟ
ก็จริงๆเราจะอุ่นมาร้อนๆครับก็
ครับ
สามารถที่จะฉีกออกแล้วก็จิ้ม
อืม
ในซุปหรือว่าจะกินแยกก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลย
อ่า หลังจากอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปรู้จักเมนูขนมหวานบ้าง
ครับผม
เห็นว่าที่นี่ขึ้นชื่อเลย
ใช่ครับ
เมลอน
เมลอนครับ
ทำไมเมลอนที่นี่ถึงขึ้นชื่อครับเชฟ
เมลอนที่นี่เขาจะปลูก แบบออร์แกนิกอย่างที่ทราบนะครับ
ครับ
แล้วตัวความหวานก็จะมีความหวานที่ หวานฉ่ำและกรอบ ครับเราก็เลยเอามาขายทั้งชิ้นทั้งลูกแล้วก็นำมาแปรรูปตกแต่งในขนมเค้กครับ
อืม ครับ อ่า
อะฮะ
นอกจากขนมหวานเมลอนแล้วเครื่องดื่มที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อย่างที่วันนี้ที่เชฟเอามาให้เราดูนะครับอันนี้จะเป็น Dirty
อันนี้เป็น Dirty ครับแล้วก็เอามาใส่กับ ไซรัปจะเป็นตัวไซรัปของแมคคาเดเมียเข้าไปเพื่อที่เพิ่มความหอม
อืม อ๋อเพิ่มกลิ่นครับ
ตัวนี้จะเป็นสมูทตี้ครับจะเป็นเมลอนนะครับ เมลอนสมูทตี้แล้วก็จะมีความหวานหวาน
อือหือ
สดชื่นครับแต่ว่าตัดด้วยเนื้อแอปเปิลครับ
ครับ อ่ะและอีกหนึ่งเมนูนะครับ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็นเสาวรสครับเป็นเสาวรส honey soda ครับแนะนำเป็นตัวนี้ครับหวานหอมเย็น
ครับผม
สดชื่นเลยครับ
ยังไงวันนี้นะครับบอมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเชฟโจมากๆที่เปิดคาเฟ่นะครับแล้วก็ต้อนรับเราด้วยอาหาร
ครับผมยินดีครับ
signature เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ขอบคุณเชฟโจมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับไปทานอาหารกันก่อน จะเป็นร้านอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ
จัดเต็มความยิ่งใหญ่ตอกย้ำแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวระดับโลกกับเทศกาลตรุษจีนเยาวราช 2567 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 25 จากการประสานความร่วมมือของกรุงเทพมหานคร กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ สภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ กลุ่ม TCC Group รวมถึงบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และนักธุรกิจประชาชนพื้นที่เยาวราช เพื่อร่วมสร้างความภูมิใจ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และฉลองปีใหม่จีนในคอนเซปต์ เบิกฟ้าพญามังกร ร่ำรวยบารมี สุขีนิรันดร์ค่ะ
สำหรับวันจัดงานตรุษจีนปีนี้นะครับ ตรงกับวัน ชิวอีกเนี่ยชิวอีกก็คือเป็นสำเนียงจีนแต้จิ๋วนะครับ ก็ตรงกับวันที่เสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นวันเที่ยว ก็เป็นวันที่ทุกคนเนี่ยหลังจากได้รับแต๊ะเอียแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ จุดหนึ่งที่เยาวราชเราก็ขอเชิญชวนนะครับ สามารถมาเที่ยวชมกิจกรรมณบริเวณงาน และสิ่งที่สำคัญที่สุด ปีนี้เนี่ยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี ทรงเป็นประธานเปิดในวันงานตั้งแต่เวลา 17.00 น.ด้วย ขอเชิญทุกท่าน ที่ได้รับฟังข่าวเนี่ยมาช่วยกันร่วมรับเสด็จด้วยนะครับ
ก็ในด้านของ ทางกลุ่ม TCC Group ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะมาร่วม จัดงานในวันที่ 10 ถึง 11 เป็นงานตรุษจีนเยาวราชในครั้งนี้ค่ะซึ่งก็ทางกลุ่มก็ได้ร่วมกิจกรรมพิเศษในด้านการจัดเวทีการแสดง 2 เวทีนะคะแล้วก็การจัดการที่จะร่วมสื่อสารต่างๆร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะเพื่อเชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนชาวไทยทั้งเชื้อสายจีนแล้วก็ทุกเชื้อสายได้เข้ามาร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่จีนนี่ก็ขอเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็พวกเราประชาชน ชาวไทยแล้วก็เชื้อสายจีนทุกๆเชื้อสายนะคะก็เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองวันปีใหม่นะคะร่วมมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมมาชิมช็อป ของอร่อยๆนะคะร่วมสนุกสนานสีสันความบันเทิงนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆในเทศกาลปีใหม่นี้แล้วก็ในปีถัดไปนะคะ新年快乐万事如意年年有余心想事成身体健康ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อาหารของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมนะครับไปหาอะไรทานกันต่อดีกว่าจะเป็นอาหารประเภทอะไรร้านแบบไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดยฮิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับ ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูร้านอาหารกัน และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านน้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับอยู่กับพี่หนูดีนะครับสวัสดีครับพี่หนูดี
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ากระโดดไปนี่คือ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสาริกาแล้วนะครับ
อุทยานแห่งชาติ
บอกเลยว่าอยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับพี่หนูดีครับ
เปิดมาประมาณ 3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นว่าที่นี่นอกจากเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยมีที่พักด้วย
ใช่ค่ะ
เปิดมาพร้อมๆกันเลยไหมพี่หนูดี
เปิดมาพร้อมๆกัน พร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านอาหารจะเปิดก่อนนิดหน่อย
อ๋อร้านอาหารเปิดก่อนนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากขายอาหารประเภทอะไรบ้างครับพี่หนูดี
จริงๆ อาหารของเราจะมีหลากหลายประเภทนะคะ มีทั้งอาหารทานเล่น มีสเต็ก มีสลัด
ก็
ค่ะ
โอ้จริงๆก็คือ
แล้วก็มีชุดอาหารเช้าเหมือนที่ลูกค้าโรงแรมได้ทานด้วย แล้วก็มีรวมถึงอาหารอีสาน อาหารจานเดียวด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับพี่หนูดีนะครับ เตรียมเป็นเซตอาหารเช้า
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มจากเซตฝั่งผมก่อนละกันพี่หนูดี ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นเซตเบอร์เกอร์
ครับผมซึ่งเซตนี้นะครับมีเบอร์เกอร์
ข้าวเหนียวหมูเค็มนะคะ
ข้าวเหนียวหมูเค็ม
เป็นโจ๊กหมูค่ะ
โจ๊กหมูนะครับ
ในส่วนของอาหารเช้าจะเสิร์ฟเป็น à la carte ทั้งหมด
อือฮึ
ให้ลูกค้าเลือกกี่อย่างก็ได้ ลูกค้าที่มาพักโรงแรมสามารถเลือกกี่อย่างก็ได้ในเซต
อืม ครับ
ที่ทางครัวจะเสิร์ฟนะคะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าไม่พอสามารถเพิ่มเติมได้ในวันนั้น
คือถ้าสมมติว่าผมวันนั้นตื่นเช้ามาหิวมากอยากกินเบอร์เกอร์3 ชิ้น
ๆ ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีดูแลค่ะ <chuckles>
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
ไม่ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นอยู่ในเซตอาหารเช้าอยู่ในช่วงเวลาตอนเช้านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เซตแรกอย่างที่เราบอกกันไปนะครับเป็นเซตเบอร์เกอร์มีแฮมเบอร์เกอร์มีหมูเค็มข้าวเหนียวนะครับมีโจ๊กนะครับรวมไปถึงไข่กระทะไข่กระทะจริงๆคือมีอยู่ในทั้ง3เซตเลย
ใช่ค่ะ ไข่กระทะอยู่ในทั้ง 3 เซตเลย
งั้นต่อมานะครับเป็น American Breakfast มีอะไรบ้างพี่หนูดี
ในส่วนของชุด American Breakfast นะคะ เราจะเสิร์ฟ American Breakfast นะคะมีสลัด
ครับ
มีก๋วยจั๊บญวนค่ะ
ครับผม
มีข้าวต้ม
ข้าวต้ม
มี smoothie bowl
smoothie bowl
มีแพนเค้กค่ะ
แพนเค้กและนี่ตัว American Breakfast เนาะ
ใช่ค่ะ รวมถึงไข่กระทะที่ได้พูดไปแล้วว่าอยู่มีทั้ง 3 เซตด้วย
ครับผม
แล้วเราก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ
ผลไม้นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
คนต่างชาตินี่คือเขาเหมือนทานเป็น breakfast เนาะ
ใช่ค่ะ เป็น breakfast ของชาวต่างชาติ แต่คนไทยมักจะทานเป็นขนมทานเล่น
น่ารับประทานมากครับคุณผู้ชมครับและเมนูสุดท้าย เรียกว่าเป็นเซตสุดท้ายแล้วกันเป็น British Breakfast
คือในชุดของ English Breakfast อะค่ะ ก็จะมีเสิร์ฟเป็น English Breakfast นะคะมีเป็นข้าวผัด
อือฮึ ครับ
มีสลัดค่ะ มีไข่กระทะนะคะมีแพนเค้ก
ครับ
แล้วก็มี cereal bowl ค่ะ
ทานคู่กับนมด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มี plan นะครับมาเที่ยวที่นครนายกนะครับต้องมาที่นี่เลยน้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรสำหรับคุณผู้ชมคนไหนถ้าสมมุติอยากจะมาทานอาหารที่นี่พี่หนูดี
ค่ะ
มีวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับพี่
จริงๆของทางโรงแรมอะค่ะทางร้านนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน inbox เฟซบุ๊กน้ำตกสาริกาคาเฟ่แอนด์บิสโตรได้เลยค่ะ
ครับผมหรือว่าใครที่ อยากจะเดินทางมาที่นี่นะครับก็ลอง search อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกสาริกา
เพราะว่าอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะอยู่ติดทางเข้าน้ำตกสาริกา
ไปเที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วหิวก็มาทานอาหารที่นี่ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตัวทานอาหารก่อนช่วงหน้ามีที่พักด้วย
ค่ะ
ที่นี่ห้องพักมีทั้งหมดกี่ห้องครับคุณดี
ตอนนี้24ห้องค่ะ
24 ห้องนะครับคุณผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าน้ำตกสาริการีโซเทลห้องพักบรรยากาศเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ อาหารของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวไปดูห้องพักกันต่อวิวของเขาจะเจ๋งขนาดไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ หลังจากทานอาหารกันไปช่วงที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่น้ำตกสาริการีโซเทลและตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือคุณแบมนี่เองสวัสดีครับคุณแบม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมบอกว่าไม่ใช่แขกมาพักเป็นบางส่วนนะครับอยากให้ดูคะแนนที่อยู่ข้างหลังคุณแบมนี่
ค่ะ
9.7 9.7 9.7 3 ปีซ้อน
ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรที่ทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ย ให้คะแนนเราเยอะขนาดนี้คุณแบม
จริงๆคิดว่าสิ่งที่เราทำให้ก็คือเราทำจากใจ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการห้องพัก ทุกๆด้านคือเวลาแขกเขามาพักอะค่ะเราอยากให้เขาเนี่ยได้พัก
ครับ อือหือ
เราก็เลยอยากจะ deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเท่าที่เราจะทำได้ก็เวลาแขกมาเช็คอินในตอนแรกค่ะในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยแขกร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเขามาถึงปุ๊บเราก็เลยจะมี
อืม
welcome drink ให้เขาได้ทานก่อนจะได้ชื่นใจ
นี่อยู่นี่คุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่หวานเกินไปด้วยนะ
ค่ะ
เรียกว่าดื่มแล้วสดชื่นคุณผู้ชมโอ้ย คอโล่งเลยครับบอกเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าที่พักที่นี่สามารถมองเห็นน้ำตกได้จากตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
น้ำตกสาริการีโซเทล
Resotel เพราะว่า Resotel ของเราคืออย่างที่แจ้งนะตอนปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่2โซนก็คือโซนตึกเนี้ยเป็นโรงแรมอีกโซนนึงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงนะคะจะเป็นโซนที่2เรียกว่ารีสอร์ททีนี้เนี่ยมันมี2โซนเราก็เลยเอ๊ะจะยังไงดีก็เลย
ครับ
blend กันว่าเป็น Resotel
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูทุกห้องของทุกโซนที่นี่เลยละกัน แต่ว่าต้องเริ่มจากห้องที่1ก่อน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปกันเถอะครับ เข้าห้องแรกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแบม
ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องไฮไลท์ค่ะซึ่งที่นี่นะคะจะมีแค่2ห้องเท่านั้นค่ะชื่อว่า Deluxe Paradise
Deluxe Paradise นะครับ
ใช่ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยไคลแม็กซ์ของเขาก็คือว่าเขาสามารถเห็นน้ำตกจากห้องพักได้เลย
อ๋อนี่คุณผู้ชมมีกระจกตรงนี้แล้วมอง่เห็นน้ำตกนะครับ
ใช ค่ะ
อุ้ยเตียงใหญ่มากนะคุณแบม
ค่ะก็
7 king size มา
king size ใช่ค่ะที่นี่จะเป็น
king size นะ
king size หมด
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้อง2ท่านค่ะ
ครับผม
จริงๆนะปัจจุบันเรามีทั้งหมด17ห้องนะคะจะเป็นห้อง2ท่านกับ3ท่าน ทั้งนี้เนี่ยก็ทุกห้องเนี่ยก็คือจะเห็นตัวน้ำตกสาริกาจากระเบียงห้องพักตามที่คุณบอมแจ้ง
ครับ
แต่มีแค่ห้องนี้เนี่ยแหละค่ะไฮไลท์ที่เห็นตัวน้ำตกด้วยในห้องพักนอนดูแล้วก็นอนไปดูน้ำตกได้
ครับที่นี่มีเครื่องเล่นอะไรนี่ให้เยอะแยะให้อันนี้คือของนักท่องเที่ยวเลยไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ของแขกเข้าพัก
ครับผม
ซึ่งเราก็จะมีเป็น
สกูต
e-bike จักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์นะคะ
อีไบค์ ครับ
สกูตเตอร์ขาถ่ายได้
อ๋อ
ตอนเช้าหรือตอนคืนเนี้ยค่ะนักท่องเที่ยวหรือแขกของเราเนี่ยก็จะ
ครับ
joy มาก จะแย่งกันใช้กันพอสมควร
<laughs> ก็เอาฝั่งนี้สระว่ายน้ำไปเดินดูรอบๆบรรยากาศโรงแรมกันครับ
มีสระว่ายน้ำ ใช่ ได้
เข้ามาที่ห้องที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมครับอันนี้ห้องชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้นะคะจะเป็นห้องที่ชื่อว่า Junior King Panorama Suite ค่ะซึ่งโซนนี้ที่เราเข้ามาตอนนี้เนี่ยเป็นโซนรีสอร์ทเขาจะติดกับตัวอุทยานเลยแล้วก็จะมีลำธารที่ไหลจากน้ำตกสาริกา
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งห้องโซนนี้อะค่ะจริงๆอะเรามีแค่3ห้องและแต่ละ
นี่ อ๋อ3 ห้อง
ใช่
แล้ววิวแบบนี้ทุกห้องเลยไหมไม่
ไม่แต่ละห้องเขาจะเป็น unique ของเขาไป
อ่า
แต่ห้องนี้ค่ะจะวิวสวยที่สุดค่ะ
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือเป็นโซนแบบดูทีวีเนาะ
ใช่จะเป็น living room ก็คือสามารถนั่งฟังเสียงลำธารได้นั่งดูทีวีได้เขาก็เลยมีMarshall
อ๋อ อ่าฮะ
ให้
โอ้ย
ก็ทุกห้อง
อ๋อ ทุกห้องเลย
ก็มีFender กับ Marshall อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นโซนทานข้าวเล็กๆอีกโซนหนึ่งที่เราแยกออกมาค่ะทำกับข้าวไม่ได้แต่ว่ามีไมโครเวฟให้มีอุปกรณ์
ครับ มีไมโครเวฟอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน
ใช่
ห้องนี้นี่นอนได้กี่คนครับคุณแบม
เออจริงๆห้องนี้เราจะจัดโดยเข้าพัก3ท่าน
อือฮึ
โดยที่เป็น King Bed 1นอนได้2ท่าน
ครับ
แล้วก็อีกเตียงอีกโซนหนึ่งจะอยู่อีกด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็น Single Bed
อ่าฮะ
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งรองรับได้3ท่าน
อ่า
แต่ถ้าแขกสนใจเข้าพัก2ท่านเราก็สามารถจัดเป็น2ท่านได้
โหบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมห้องนี้นะครับแต่ว่าคุณแบมบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้
ค่ะ
ห้องต่อไปห้องสุดท้ายบอกว่าเพิ่ง soft opening มาใครที่มี
ค่ะ
plan เที่ยวนครนายกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องนี้ใหม่มากๆเลย
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมพาเรามาที่ห้องที่เรียกว่ากำลัง soft opening อยู่
ใช่ค่ะ
ชื่อห้องว่าอะไรครับคุณแบม
ถ้าในโซนนี้นะคะจะเรียกว่า The Classic ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิวที่ คิดว่าจริงๆแต่ละโซนอ่ะเขาจะมีวิวไม่เหมือนกันแต่ว่าในโซนเนี้ยรู้สึกว่ามันดื่มด่ำธรรมชาติที่สุด
อืม
blend in กับธรรมชาติที่สุด เราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นคลาสสิกอย่างนี้นะคะ
ครับผมอ่ะนี่นะครับป่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูกัน
แต่ว่าตรงนี้ที่จะต่างจากโซนอื่นๆเลยเนี่ยก็คือ outdoor เขาเนี่ย space เขาจะใหญ่มาก แล้วก็จะมีอ่างจากุชี่ทุกห้อง
ครับ
ก็คือแช่เล่นน้ำได้ฟังเสียงธรรมชาติได้ชมน้ำตกไปด้วยได้อย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ ครับผมเตียงนอนก็ king foot เหมือนเดิม
King Bed เหมือนเดิมผ้าห่มสองผืนเหมือนเดิม
สองผืนทุกห้องเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน
<laughs> ค่ะ
โซน The Classic มีกี่ห้องนะครับคุณแบม
ตอนนี้ปัจจุบันเรามีอยู่4ห้องที่จะ soft opening ก่อนแต่ถ้าเร็วๆนี้ก็อาจจะมีจำนวนห้องเพิ่มขึ้น
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ค่ะ
สี่ห้องนะครับคุณผู้ชมที่จะมีจากุชี่แบบนี้เป็นของคุณเอง
<laughs> ค่ะวิวก็เป็นของคุณเองด้วย
ใช่ ใช่ น้ำตกสาลิกานะคุณแบม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นวิวป่าๆที่มองเข้าไปลึกได้เลย แล้วก็
ครับ
ลำธารเนี่ยค่ะ ยาวหลายสิบเมตร
ใครนะครับที่มี plan นะครับมาเที่ยวที่นครนายกช่วง ก่อนเข้าดาวหรือว่าหลังจากเข้าดาวเสร็จนะครับแนะนำเลยต้องมาที่นี่คุณแบมที่ไหนครับ
ใช่ น้ำตกสาริการีโซเทลค่ะ
น้ำตกสาลิการีสอร์ทเทล
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคุณแบมถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาพักที่นี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อติดตามทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะ จะติดต่อที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ จะเป็น น้ำตกสาริกา resotel com นะคะ หรือว่าจะเป็น Line Official ก็ได้ค่ะ ก็คือจะเป็นตัว @ นะคะ N Nation S Singapore Resotel RESOTEL ค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับบอมต้องขอขอบคุณคุณแบมมากๆขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ที่อุตส่าห์มาที่นี่
ครับที่เปิดที่พักแล้วก็ให้รายการของเราเข้ามาถ่ายทำขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับและเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมูลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบโฮมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดนครนายกต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วบอมกับคุณแบมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้